สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่ะที่แอดให้ไปเป็นยังไงกันบ้างเนาะเมื่อวานแอดให้เด่นที่ สี่ หก สอง นะคะ วิ่งรูดที่ สี่ ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออก ศูนย์ แปด สาม ล่าง เก้า สอง นะคะ บนแอดหลุดไป เก้า สอง มาเด่นที่สองนะคะสำหรับล่างในรอบเฉพาะกิจ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ แปด สี่ สี่ นะคะ ล่าง แปด สาม อ่ะ แปด สาม มาแบบเด้งๆเลยสองหน่อย อ่ะรูดที่สี่นะคะ มาเบิ้ล สี่ สี่ เนาะพี่ๆจ๋าไปเน้น สี่ สาม สี่ ห้า มา สี่ สี่ พี่น้องดูอ่ะก็ยังโอเคนะมาในสายวิ่งสายรูดนะคะ ในรอบปกตินะคะ หนึ่ง สาม ห้า ล่าง สี่ หนึ่ง เน้น สี่ สอง มา สี่ หนึ่ง อ่ะเอาเข้าไปเนาะอ่ะในรอบ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ หก หก ล่าง แปด ศูนย์ นะคะ เด่นที่หกแอดก็มาเนาะพี่ๆจ๋า อ่ะตัวเด่นวันนี้มาหมดเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดก็ไปในสองหน่อยเนาะในรอบพิเศษ สี่ สี่ นะคะ แล้วก็ สี่ หนึ่ง ยังไงก็ฝากนำไปพิจารณาตามต่อแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่ะตามกันต่อของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงให้นะวันนี้ งานบ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะพี่ๆจ๋า ทั้งจะมาทำแนวทางเนาะอ่ะ ไอ ดี ไลน์นะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็ลงช้าหน่อยนะคะวันนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด อ่ะ สามสิบเอ็ด มีนาก็ไปเขียนหนึ่งพี่น้องดู สามสิบเอ็ด มีนา หกเจ็ด นะคะ ฮานอย สูตร เม็ดเดียว อ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แอดลงสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้ออ่าจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่ะมาดูตัวเด่นกันสำหรับใน วันที่สาม น้องแอดให้เด่นไปที่หนึ่ง สอง แปดนะคะ วิ่งรูดที่สองนะใครไม่ชอบสองก็นำอ่าหนึ่งกับแปดไปวิ่งไปรูดได้นะคะเดี๋ยวเรามารูดที่สองกันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะ สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นมาดูกัน อ่าตัวที่แอดเน้นในรูดที่สองนะแอดเน้นไปที่สองศูนย์นะคะ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋าสายเบิ้ลก็อย่าลืมสองสองด้วยเนาะก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ